สิบโมงเป๊ะ หมุนติ้วติ้ว แล้วก็โซเอา คุณคุ้นเหตุการณ์นี้ไหมครับ เน็ตบ้านก็อุตส่าห์อัพ speed มาเต็ม max นิ้วนี่ซ้อมกดมาอย่างดี แต่ทำไมยังไงก็นก หยุดโทษเน็ต แล้วก็หยุดโทษนิ้วตัวเองเดี๋ยวนี้ครับ เพราะความจริงที่เจ็บปวดคือ คุณกำลังเอารถจักรยาน ไปแข่งกับจรวด SpaceX โดยไม่รู้ตัว คลิปนี้ผมจะพาไปดูโลกที่มองไม่เห็นในเสี้ยววินาทีนั้นครับ ว่าทำไมมนุษย์อย่างเราถึงแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มคลิกด้วยซ้ำเหมือนทุกครั้งครับทุกคน เดี๋ยวเราไปให้ห้าวินาทีให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์หรือคอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อครับ เคยสงสัยไหมครับ จังหวะนาฬิกาเปลี่ยนเป็น สิบ โมง กดปุ๊บ แทนที่จะได้เข้าคิว กลับขึ้นโซเอาทันที หน้าจอหมุนโหลดแค่เสี้ยววินาที แล้วดับฝันเราเลย คำถามคือ เป็นไปได้เหรอที่คนจะกดทันใน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วิ หรือจริงๆแล้ว คนที่เราแข่งด้วยไม่ใช่มนุษย์ครับ ดูอย่างเคส Labubu Mini ครับ ตลาดใหญ่ทั้งจีนและอเมริกา ของหมดเกลี้ยงทันที มีคนกดตอน สิบเอ็ด โมงเป๊ะ เจอคำว่าของหมดเฉย ไม่ได้เห็นแม้แต่หน้าโหลด หรือปุ่มจ่ายเงินด้วยซ้ำ อาการแบบนี้คือโซเอาในระดับมิลลิวินาทีครับ มันเร็วเกินกว่าปฏิกิริยาปกติของคนทั่วไปจะทำได้ ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่เจอครับ แต่มันเป็นกันทั่วโลก เมื่อผลลัพธ์มันวัดกันที่เสี้ยวของเสี้ยววินาที ทำให้เราต้องกลับมาดูว่าคู่แข่งตัวจริงคือใครกันแน่ เพราะดูทรงแล้วมนุษย์ไม่น่าทำความเร็วได้ขนาดนี้ครับ คู่แข่งตัวจริงในสนามนี้คือสคริปต์และบอทครับ Ticket Bot คือโปรแกรมที่เขียนมาเพื่อกวาดของโดยเฉพาะ มันทำงานโดยอัตโนมัติ ตั้งแต่เช็คสต็อกยันจ่ายเงิน เพื่อเอาบัตรหรือของเล่นไปขายต่อฟันกำไรทีหลัง การใช้เครื่องมือแบบนี้ถือว่าเอาเปรียบชัดเจนครับ ถ้าเทียบกับกีฬา มันก็เหมือนคู่แข่งโดบยามาวิ่งแข่ง นี่คือการปะทะกันระหว่างนิ้วคนกับคำสั่งคอมพิวเตอร์ ที่ส่งข้อมูลวิ่งไปด้วยความเร็วแสงผ่านระบบเครือข่าย เราไม่ได้สู้กับดวง แต่สู้กับโครงสร้างพื้นฐานครับ มันถูกออกแบบมาเน้นความเร็วและปริมาณการยิงข้อมูล คนทั่วไปถ้าไม่มีทางชนะระบบที่ถูกเซตมาดีขนาดนี้ มันทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่มีความเหนื่อยล้า ในขณะที่เราต้องรอลุ้นหน้าจอว่าจะค้างไหม ไอ้บอทพวกนี้ก็เจาะเข้าทำรายการเสร็จสิ้นไปแล้วครับ ทำให้ผู้ซื้อจริงอย่างเรากลายเป็นผู้แพ้โดยปริยาย เบื้องหลังความเร็วนั้นคือเรื่องระยะทางและฟิสิกส์ Latency หรือ Ping คือเวลาที่ข้อมูลวิ่งไปกลับครับ ค่าความหน่วงตรงนี้แหละ ตัวตัดสินว่าใครจะเข้าเส้นชัยก่อน ถ้าระยะทางไกลกว่า ข้อมูลก็ถึงช้ากว่าโดยธรรมชาติ ยังไม่นับเรื่อง jitter หรือความแกว่งของสัญญาณเน็ต ถ้าเราเน็ตไม่นิ่งเกิด lag ขึ้นมานิดเดียว แค่นั้นก็จบแล้วครับ สำหรับการแข่งขันระดับนี้ คนเล่นเกมจะรู้ดีครับว่า jitter ต้องต่ำกว่า ห้า Millisec ถึงจะรอด แต่ในการกดบัตรที่วัดกันระดับมิลลิวินาที ความเสถียรของสัญญาณสำคัญพอๆกับความเร็วเลยครับ ปกติคนเรารู้สึกว่า หนึ่งร้อย Millisec คือทันทีทันใดแล้วนะ หรือแค่ หนึ่ง วินาทีแล้วก็รู้สึกว่าเร็วแล้ว แต่ในสนามนี้ความเร็วระดับที่คนรู้สึกว่าเร็ว มันยังช้าไปมากเมื่อเทียบกับระบบคอมพิวเตอร์ครับ ที่ทำงานและตอบสนองกันในระดับมิลลิวินาทีครับ บอทมืออาชีพเขาไม่กดจากเน็ตบ้านแบบเราครับ เขาเช่า วี พี เอส ตั้งอยู่ในตึกเดียวกับ Server เลย เพื่อให้ข้อมูลวิ่งสั้นที่สุด Latency แค่ หนึ่งถึงสอง Millisec เรียกได้ว่าจ่อคิวอยู่หน้าประตูห้อง Server ตัดปัญหาเรื่องระยะทางทิ้งไปได้เกือบทั้งหมด เทียบกับเรากดจากไทย ข้อมูลต้องวิ่งไปสิงคโปร์ ผ่านเคเบิลใต้น้ำ เฉลี่ยแล้วใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเจ็ด Millisec แค่ข้อมูลเดินทาง เราก็ช้ากว่าเขาเป็น สิบ เท่าแล้วครับ คำสั่งซื้อจากบอทถึงปลายทางก่อนเราจะเริ่มด้วยซ้ำ นี่คือข้อจำกัดทางกายภาพที่เราแก้เองไม่ได้ ในวงการเทรดหุ้นเขาก็ใช้หลักการเดียวกันครับ ถ้า Server อยู่ไกล ความเร็วจะตกไป สองร้อยถึงสามร้อย Millisec ใครอยากได้ความเร็วระดับต่ำกว่า สิบ Millisec ต้องย้ายที่ครับ ต้องเอาเครื่องไปวางใกล้จุดซื้อขายให้มากที่สุด นี่คือสาเหตุว่าทำไมทำเลที่ตั้งถึงกำหนดผู้ชนะ คนธรรมดาต้องรอหน้าเว็บโหลด รอรูปขึ้น เสียเวลาไปกับการ render หน้าจอและ ยู ไอ นานมาก แต่บอทมันไม่สนความสวยงามพวกนี้หรอกครับ มันใช้ช่องทาง API ยิงคำสั่งตรงเข้าหลังบ้านทันที เหมือนเดินทะลุกำแพงเข้าไปหยิบของในโกดังได้เลย บอทส่งคำสั่งแบบ post request ตรงเข้า Server ข้ามขั้นตอนการคลิกปุ่มหน้าเว็บไปทั้งหมด ประสิทธิภาพมันต่างกันเหมือนวาร์ปไปซื้อของครับ บอทอย่าง Labubu Bot เขียนด้วย Python ฉลาดฉลาด จัดการทุกอย่างให้อัตโนมัติจนจบขั้นตอนจ่ายเงิน มันฉลาดขนาดตั้งเวลาทำงานตามเวลาเป๊ะๆได้ แถมมีระบบสลับ ไอ พี หลบเลี่ยงการโดนบล็อก และที่น่ากลัวครับ คือมันแก้ captcha เองได้ด้วย เลียนแบบพฤติกรรมการขยับเมาส์เหมือนคนเป๊ะ ทำให้ระบบแยกไม่ออกว่าใครคน ใครบอทครับ ต่อให้เน็ตเร็วเท่ากัน แต่เราติดที่ร่างกายมนุษย์ครับ Reaction Time คือการรับรู้และการสั่งการของสมอง ตาเราอาจรับภาพได้ไวสูงสุดที่ สิบสาม Millisec ก็จริงครับ แต่กว่าสมองจะประมวลผลว่าปุ่มมาแล้ว ต้องใช้เวลาคิดอีกประมาณ เจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ Millisec เข้าไปแล้ว ขีดจำกัดการตอบสนองต่อภาพของเราอยู่ที่ สิบสาม Millisec แต่บอทรับข้อมูลปุ๊บ สวนกลับได้ทันทีไม่ต้องคิด คนทั่วไปกว่าจะกดนิ้วลงไป เฉลี่ย สองร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ Millisec ต่อให้เป็นคนตอบสนองได้ไวที่สุดในโลกก็ หนึ่งร้อยหนึ่ง Millisec ครับ หรือนักกีฬา E-Sport เทพๆ ก็ยังอยู่แถวประมาณ หนึ่งร้อย Millisec ตัวเลขพวกนี้ยืนยันชัดเจนว่าเราสู้ไม่ได้ครับ ช่องว่างระหว่าง หนึ่ง Millisec ของบอทกับ สองร้อย Millisec ของคน มันห่างกันมากเกินกว่าใช้ฝีมือมาชดเชยได้ ในโลกดิจิตอลความต่างระดับนี้คือความพ่ายแพ้ เพราะงั้นอย่าโทษตัวเองเลยครับ ถ้ากดไม่ทัน คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งวนลูปคำสั่งได้ไวมาก ส่ง request ขอซื้อได้เกิน หนึ่งพัน ครั้งใน หนึ่ง วินาที บอทใช้วิธีรัวคำสั่งแบบปืนกลใส่ Server ครับ เริ่มยิงตั้งแต่ เก้าโมงห้าสิบเก้านาทีห้าสิบเก้าวินาทีแบบไม่ยั้งมือ เพื่อให้คำสั่งแรกแทรกเข้าไปทันทีเมื่อประตูเปิด พวกนี้ทำงานเป็นขบวนการครับ ใช้หลายบัญชีพร้อมกัน เคยมีเคสใช้ เก้าพัน กว่าบัญชี กวาดตั๋วไป สามแสน ใบ เพื่อหลบเลี่ยงกฎที่จำกัดการซื้อต่อหนึ่งคน จำนวนคำสั่งซื้อระดับนี้ถล่มระบบจนคนทั่วไปหมดสิทธิ์ บอทพวกนี้วิ่งไปถึงหน้าจ่ายเงินเร็วกว่าเรามาก เร็วกว่าเวลาที่เราพิมพ์อีเมลซะอีก บอทหนึ่งตัว คุมหน้าต่างซื้อได้เป็นร้อยพร้อมกัน จองของตัดหน้าเราไปหมดเกลี้ยงในพริบตา ระบบพวกนี้ถูกออกแบบมาเพื่อปริมาณและความไว ซึ่งนิ้วมนุษย์ไม่มีทางทำแบบนั้นได้เลยครับ
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
ผลกระทบเห็นชัดๆในตลาดของสะสมอย่าง Labubu ของหมดไวมาก จนนักสะสมจริงจังท้อแท้กันหมด ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการจำกัดสินค้าให้ดูขาดแคลนครับ อ้างว่าผลิตยาก งานฝีมือทำให้ของออกมาน้อย พอยิ่งหายาก ราคาก็ยิ่งปั่นไปไกลครับ พวกพ่อค้า resale เขารู้กัน เลยเปิด pre-order ล่วงหน้า บวกกำไรไปก่อนที่จะวางขายจริงด้วยซ้ำ อย่างลาบูบูยกกล่อง ราคากระโดดไปกว่าเท่าตัวครับ ทั้งที่ของยังไม่ออก กำไรส่วนต่างตรงนี้แหละ ที่ดึงดูดบอทเข้ามา ในขณะที่เราเจอแอปล่ม หน้าจอค้าง จ่ายเงินไม่ได้ หรือโหลดข้อมูลจัดส่งไม่ขึ้น จนของหลุดมือไป ปัญหาพวกนี้กลายเป็นโอกาสของกลุ่ม resale ที่ใช้เครื่องมือพิเศษกวาดของไปกองไว้ที่ตัวเอง ทิ้งความผิดหวังไว้ให้แฟนคลับที่ตั้งใจรอซื้อครับ อเมริกามีกฎหมาย Bot Act มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ห้ามใช้บอทโกงระบบซื้อตั๋วอย่างชัดเจน แต่ในทางปฏิบัติกฎหมายนี้แทบไม่มีผลอะไรเลย ภาระยังตกอยู่กับคนขายตั๋วที่ต้องหาวิธีป้องกันกันเอง เหมือนแมวไล่จับหนูที่ไม่มีวันสิ้นสุดครับ คนเขียนบอทก็อัปเดตหนีระบบตรวจจับตลอดเวลา แก้โค้ดกันทุกๆ สองถึงสาม เดือน เพื่อเจาะระบบกันให้ได้ เว็บขายตั๋วอุดช่องโหว่ตรงนี้ บอทก็ไปเข้าตรงนั้น แถมยังมีเทคนิคโกงสารพัดรูปแบบ ตั้งแต่ปั๊ม ไอ ดี ผีไปจนถึงการกันที่ในตะกร้าสินค้า การกันที่หรือ spinning คือทำให้ของดูเหมือนหมด บีบให้คนทั่วไปต้องไปหาซื้อตั๋วผีราคาแพง ร้ายแรงกว่านั้นคือเอาข้อมูลบัตรขโมยมาจ่ายเงิน กลายเป็นอาชญากรรมทางการเงินเต็มรูปแบบ ซึ่งกฎหมายที่มีอยู่ยังตามเทคโนโลยีพวกนี้ไม่ทันครับ อาการเว็บล่มตอนคนลุมแย่งของมันคล้ายกับ DDoS ครับ คือมีคำสั่งของข้อมูลเข้าไปมหาศาล จน Server มันน็อก ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ภัยไซเบอร์ในไทยพุ่งสูงขึ้นจนน่าตกใจ แค่ไม่กี่เดือนเจอกันไปกว่า สองแสน เคสแล้วครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะ เอ ไอ ทำให้การโจมตีซับซ้อนขึ้น มูลค่าความเสียหายทั่วโลกคาดว่าจะแตะ เจ็ด ล้านล้าน แนวโน้มยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีหยุด Cloudflare รายงานว่าบล็อก DDoS ไปแล้ว ยี่สิบ ล้านครั้ง เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้าเลยครับ แสดงให้เห็นว่าโลกออนไลน์ตอนนี้ดุเดือดแค่ไหน มีสถิติการโจมตีระลอกใหญ่ที่สุดเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ระดมยิงข้อมูลขนาด ห้าจุดหก เทราไบต์ต่อวินาที ใส่เป้าหมาย โดยใช้อุปกรณ์ ไอ โอ ที กว่าหมื่นตัวเป็นฐานยิง สภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยบอทและ traffic ขยะทำให้โอกาสที่คนธรรมดาจะทำธุรกรรมได้ราบรื่นมันยากขึ้นครับ ถ้าอยากเพิ่มโอกาสรอดต้องทิ้ง Wi-Fi ไปเลยครับ คลื่นไร้สายมันแกว่ง ทำ Latency ไม่นิ่ง หาสาย LAN มาเสียบคือคำตอบที่เสถียรที่สุด ปรับจูนเราเตอร์ จัดการ bandwidth ให้เน้นการส่งข้อมูล ลดอาการ buffer bloat เพื่อให้เน็ตวิ่งลื่นที่สุด เรื่องเวลาห้ามเชื่อนาฬิกาคอมพิวเตอร์เด็ดขาดครับ ต้องเทียบเวลากับ เอ็น ที พี Server ที่แม่นยำระดับโลก เพราะความแม่นยำระดับนาโนวินาทีมันมีผลนะครับ เราต้องเริ่มกดในวินาทีที่ถูกต้องที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าเวลาเครื่องเราเพี้ยน คือจบเหตุตั้งแต่ยังไม่กด อีกเทคนิคที่ต้องทำคือใช้ auto fill ช่วยกรอก อย่ามานั่งพิมพ์ชื่อที่อยู่ทีละตัวหน้างานครับ คลิกเดียวข้อมูลต้องเด้งครบ พร้อมกดสั่งซื้อ ถึงจะสู้บอทไม่ได้ แต่ก็ดีกว่าพิมพ์เองแน่นอน save เวลาได้กี่วิ ก็ถือว่าเพิ่มโอกาสรอดขึ้นมาหน่อย ต้องยอมรับครับว่าโลกอัลกอริทึม ความเร็วมันคือพระเจ้า คนธรรมดาเหมือนปั่นจักรยานแข่งกับจรวดครับ ความเร็วกลายเป็นสินทรัพย์ที่คนมีเงินถึงจะครอบครอง ใครจ่ายไหวก็ได้โครงสร้างพื้นฐานที่ดีกว่าไป ส่วนรายย่อยก็ต้องก้มหน้าก้มตารับชะตากรรมความล่าช้า ในตลาดการเงิน ค่าเช่าสายไฟเบอร์ความเร็วสูง ราคาเดือนละเกือบ สองแสน บาท เพื่อความเร็วที่เหนือกว่า นี่คือกำแพงราคาที่กันคนทั่วไปออกจากสนามแข่ง เป็นความเหลื่อมล้ำทางดิจิตอลยุคใหม่ที่ชัดเจนมาก ผู้เล่นรายใหญ่ได้เปรียบสุดกู่ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเกมด้วยซ้ำครับ สุดท้ายถ้าคุณกดของไม่ทัน อย่าโทษตัวเองครับ กติกานี้ไม่ได้ออกแบบมาให้มนุษย์ชนะตั้งแต่แรก เงินที่ยังเหลือในกระเป๋า คือชัยชนะที่แท้จริง เก็บเงินนั้นไว้ แล้วไปหาอะไรอร่อยกินดีกว่า ไปจัดชาบูชุดใหญ่ปลอบใจตัวเอง มีความสุขกว่าเยอะครับ โดยสรุปทั้งหมดศึกกดบัตรไม่ใช่เรื่องดวง แต่คือสงครามเทคโนโลยีที่มนุษย์เสียเปรียบเต็มประตู ความเร็วระดับมิลลิวินาที และบอทอัจฉริยะ คือกำแพงที่เราไม่มีวันข้ามพ้นครับ กฎหมายไล่ตามเทคโนโลยีไม่ทัน โครงสร้างพื้นฐานจึงเอื้อให้คนมีทุนหนา เช่า Server ใกล้ศูนย์ข้อมูล เป็นผู้กุมชัยชนะในตลาดดิจิตอลยุคปัจจุบัน เราทำได้แค่ปรับเน็ตให้เสถียรที่สุด แต่ถ้ากดไม่ทันก็อย่าโทษตัวเองไปเลยนะครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ